โอ้ อุดุธมา สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีทุกคน
AKHA ZAMI มื้อนี้ก็คือเป็นเทศกาลอันหนึ่งของชนเผ่าอาคาเนาะทุกคน เป็นเทศกาลบุญโอนซาหรือว่าโลชิงชาภาษาไทยเอิ้นเนาะ คือมื้อนี้เราเต็มแต่งตัวแบบชุดอาคาเลยเบิ่งเสื้อแล้วก็นุ่งกระโปรง อันนี้คือยังบ่ได้เต็มยศหรือว่ายังบ่ได้เต็มชุดเทื่อเนาะทุกคน มันจะมีหมวกแล้วก็มีผ้าพันอยู่นี่เนาะทุกคน แล้วก็มีเครื่องประดับหลายหลายอย่าง แต่ว่าเราสิบ่เอาหลายเนาะ <laughs> เพื่อเป็นการบ่ยุ่งยากนำแม่เขาเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือเราบ่ได้อยู่บ้านเด้อทุกคน เป็นอันนี้คือหมู่บ้านของอาคาน้อยเนาะ <laughs> ยังบ่ได้กลับบ้านเทื่อ เป็นบ้านโพนสว่างเมืองเมืองแขวงบ่อแก้วเด้อทุกคน ยังบ่ได้กลับบ้านเทื่อ แล้วก็เพราะว่าเขาเจ้ายังบ่เปิดทางเนาะทุกคน แล้วก็ถ้าว่ามีคนมาถามหลายเนาะ เป็นหยังคือบ่กลับไปสอน ยังยังสอนอยู่บ่ประมาณนี้นะ ยังสอนอยู่เด้อ แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่เปิดทาง แล้วก็ทางหลวงน้ำทาก็ยังบ่สอนเทื่อทุกคน เพราะว่าโควิดระบาดแรงเนาะ แล้วก็ปีนี้คือเขาเจ้ากินบุญก็กินเรือนไผเรือนมันทุกคน ก็เลยมีแต่ว่าพาทุกคนไปชมขี่โลซิงซานำกันเนาะทุกคน ตอนนี้คือเราสิเกียมไปแล้ว ไป <laughs> เบิ่งบรรยากาศดีดี มีซา มีต้นไม้สีเขียวหมด มื้อนี้คือเรามานำตุลีน้อยทุกคน <laughs> แน่ มานำหลานน้อย มาโทรศัพท์บ่ฮู้ว่าอยู่เฮาสิได้ขี่บ่เนาะ เพราะว่าอันโลชิงชาอยู่บ้านนี้เขาเจ้าเฮ็ดแต่อันเดียว คือตัวใหญ่ๆมีแต่อันเดียวเนาะ ก็เลยว่าญาติกันขี่หั้นนะทุกคน แต่โดยโดยทั่วไปแล้วทางหลวงน้ำทามันจะมีเรือนไผเรือนมันน้อยๆไว้ให้เด็กน้อยขี่นะทุกคน แล้วก็อันนั้นเป็นของรวมเนาะ เป็นใหญ่ๆนะ แต่ว่าทางนี้บ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ด ก็เลยว่ามีเด็กน้อยหลาย มา ทุกคนตอนนี้คือเราสิได้ย่างไปเนาะหลังจากเราย่างมาประมาณห้านาทีแล้วก็ยังสิย่างต่อไปบ่รู้ว่าจักเมตรเนาะแต่ว่าเป็นหมู่บ้านของเขาก็เจ้าจะล้อมรั้วด้วยไม้ไผ่แบบนี้เลยทุกคนเพออยู่นี่มีไม้ไผ่หลายหลายชนิดเนาะก็เลยว่าเฮือนไผๆก็ล้อมรั้วด้วยอันนี้ทุกคนเบิ่งตอนนี้คือสิย่างไปแล้วก็สิพาทุกคนชมบรรยากาศตอนนี้คือเรามาฮอดอยู่บ่อนโอนซาของไทบ้านแล้วแต่ว่าบ่มีไผขี่เนาะทุกคนสงสัยเขาเจ้าไปเรียนหนังสือหมดเนาะได้ยินว่าเขาเจ้าลงทะเบียนมื้อนี้นะก็เลยว่าบ่มีไผเลยตอนนี้เราสิไปขี่ก่อนมาเจียเด้นี่คือเราสิขี่ก่อนเนาะเพราะว่ามื้อนี้คือบ่มีเด็กน้อยแล้วก็มาแล้วก็ได้ขี่เลยคือมื้อวานนี้มารอบหนึ่งเนาะแล้วก็มีเด็กน้อยหลายหลายบ่ได้ขี่มื้อนี้คือได้ขี่เนาะทุกคนเพราะว่าเรามาตอนแลงแดตอนเด็กน้อยเข้าโรงเรียนนะก็เลยได้ขี่แล้วก็มาเบิ่งความแตกต่างจาก <laughs> บ้านข้อยเนาะก็คือเขาเจ้าใช้ไม้แบบนี้ทุกคนอยู่บ้านข้อยก็ใช้แต่ว่าเขาอยู่บ้านข้อยเขาเจ้าจะขี่อยู่ทางในเฉพาะผู้หญิงเนาะถ้าบ่แม่นสองคนถ้าแม่นสองคนแล้วเขาเจ้าขี่ทางนี้คนหนึ่งทางนี้คนหนึ่งถ้าแม่นคนเดียวแล้วเขาเจ้าเข้าไปขี่อยู่นี่เลยแต่ว่าอันนี้คือเข้าไปบ่ได้มันน้อยเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะแล้วก็ขี่เอามาเบิ่งกันเลยขี่แนวใดหั่นนะบ่มีผู้ดึง <laughs> นุ่งส่งอยู่เด้อ ขี่มาเด้อโอ้ <laughs> บ่มีผู้ดึงสวยขี่คนเดียวคือเรามากันแต่สองคนแล้วก็มีเด็กน้อยหนึ่งก็เลยบ่มีผู้ดึงเสือกเนาะก็เลยบ่ไปไกลนะแล้วก็อันนี้คือบ่ได้ดอยซ้ำนี่คือบ้านเฮาอันนี้คือดอยแบบธรรมดาก็เลยบ่ไปไกลเนาะทุกคนต้องได้ขี่แบบนี้แหละโอ้ เดี๋ยวสิให้เด็กน้อยขี่นะ นกขี่มา ตุลี นกจีมา จีแล้ว ตอนนี้คือสิให้เด็กน้อยขี่ก่อนเพราะว่าเด็กน้อยอยากขี่เนาะอันนี้มัน บ่ดอยเกินไปคือบ้านเฮาก็เลยว่ามันขี่บ่ไปไกลนะทุกคน แล้วก็บ่มีผู้มาดึงเสือกนำเนาะมื้อนี้นะ นกจีมา ไอ้นี่คือรู้ว่า อืม นี่คือรู้เลย เอาว่ากันเนาะ อืม เฮาเบิ่ง ถ้าเป็นเด็กน้อยเฮาเฮ็ดจะดีก็ได้ <laughs> จิพูดเนี่ย ล่ะ คือถ้ามีผู้ดึงเสือกเนี่ยมันจะขี่ได้สูงสูงทุกคนเสียวสุดแต่ว่ามื้อนี้คือบ่มีแล้วก็บ่ค่อยเสียวปานใดขี่ธรรมดาซื่อๆ โอ๊ย ถ้าเทียได้อะไรยุ่งไปนี่เทเด้ ขี่แบบนี้ทุกคนผู้ชาย ผู้ชายกับผู้หญิงต่างกันหน่อยนึง เพราะว่าผู้ชายเขาเจ้าจะเกาะเอาตีนเกาะอยู่ในหั่นแล้วก็ขี่แบบนี้สูงๆเลย ขี่ไปไกลสุด คือเฮาเสียว <laughs> เสียวเสียวยันยัน เจอล่ะ
<laughs>
<laughs> ตาก็มาเจ็บมือ ทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาสิกลับเฮือนกันเนาะเพราะว่าเฮาได้ขี่หลายรอบเติบแล้วตากล้องก็ได้ขี่เด็กน้อยก็ได้ขี่ข้อยก็ได้ขี่แล้วแล้วตอนนี้คือเฮาสิกลับเฮือนกันเนาะทุกคนเพราะว่าเฮาได้ขี่สมใจแล้วแล้วก็มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ นี่อันนี้คือบอนนางเด้อทุกคนอยู่ไสก็มีถ้าเป็นหมู่บ้าน ชนเผ่าอาคาเนาะเขาเจ้าจะมีให้อันสมัยแต่กี้แต่ก่อนน่ะเขาเจ้าให้ผู้บ่าวผู้สาวนั่งร่วมกันเนาะทุกคนแต่ว่าสมัยนี้บ่ค่อยเห็นแล้วบ่มีแล้วตั้งแต่ข้อยได้รู้ความมานี่มีแต่ตั้งไว้แบบนี้บ่ค่อยได้เห็นแล้วก็ได้เจอกับแบบนั้นเนาะทุกคนเพราะว่าเรายังเกิดบ่ทันเขาแล้วก็สมัยนั้นนี่เขาเจ้า นั่งอยู่นี่ผู้บ่าวผู้สาวแบบร่วมกันแล้วก็ฟิงไฟขับลำอิหยังฟ้อนแม่นหยังนางอยู่นี่แล้วก็ร่วมกันเนาะทุกคนตอนนี้คือบ่มีแล้วมีแต่ว่าให้ทุกคนได้ชมแล้วก็ได้เบิ่งไว้เป็น <laughs> แบบนี้เนาะทุกคนแล้วก็ถ้าว่ามีแบบนี้นี่ทางนี้ถ้าว่ามีโอนซาแบบนี้เนาะทุกคนหมู่บ้านอาคาต้องมีโอนซาแบบนี้เนาะทุกคนถ้าว่าผู้ใดไปเที่ยวแบบอันที่ว่าที่บ่ฮู้จักหมู่บ้านเราไปเที่ยวแบบนี้เนาะถ้าว่ามีแบบนี้ไว้แม่นชนเผ่าอาคาเท่านั้นเนาะทุกคนเขาเจ้าตั้งไว้อันหมู่บ้านหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งแบบนี้ทุกคนไปตอนนี้คือเราสิกลับเรือนกันไปตอนนี้คือเราสิได้แยกทางกันเนาะอันนี้คือบ้านบ้านนี้แล้วก็ทางเฮือนอาคาน้อยจะเป็นแบบนี้ทุกคนมันจะคือแบบสองสองบ้านนะแต่ที่จริงคือบ้านเดียวกันเนาะแต่ว่าแยกแบบอันเป็น <laughs> ไม่หยังก็เป็นทางหลายทางหั้นนะมาเบิ่งกันว่าสิเป็นแนวใดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนาะคนเพราะว่าฝั่งนั่นคือบ้านที่ว่าเขามาอยู่ก่อนหลายปีหลายหลายร้อยพันปีเนาะทุกคนแล้วก็ทางทางนี้คือฝั่งนี้คือบ้านอาคาน้อยหรือว่าบ้านที่คนมาอยู่บ้านนี้ใหม่เพื่อแบบประมาณ สี่ห้า ปีขึ้นไปเนาะทุกคนจะจะมาอาศัยฝั่งนี้เนาะทุกคนนี่เบิ่ง <laughs> แล้วก็ทางนี้แม่นทางบ้านเก่าเขาเจ้าเนาะแต่ว่าเป็นบ้านเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเขาเจ้าอยู่แบบมันจะมีห้วยอิหยังก็มันจะมีอันนี้คั่นเนาะทุกคนเป็นแบบนี้แล้วก็เงียบสงบสุดทางนั้นเนาะ <laughs> คือเราอยู่ทางนั้นนี่เงียบสุดทุกคนก่อนสิไปหาหรือว่าสิไปขี่โอนซาต้องได้ย่างไปแบบนี้ คือเฮาสิฮอดเฮือนแล้วแต่ว่าเห็นเขาเจ้าลิ้นมักคางบ่หรือว่าเอิ้นนี้อิหยังก็บ่รู้แหละเขาเจ้าเทศกาลนี้เนาะเขาเจ้าจะลิ้นมักคังมักแล่แม่นหยังเนาะทุกคนผู้หญิงจักลิ้นมักแล่แม่นหยังแหละแต่ว่าส่วนหลายเดี๋ยวนี้แม่นบ่ค่อยลิ้นแล้วทุกคนบ่มีไผอยู่แล้วมิดจีหลีเพราะว่าญ้อนโควิดแด่หั้นนะแล้วก็สมัยนี้ก็เริ่มจางหายไปแล้วทุกคนหลายๆอย่างเนาะแล้วตอนนี้เห็นเขาเจ้าลิ้นอยู่สิไปลองเบิ่งก่อนเคยเคยลิ้นเทื่อนึงแล้วอันนั้นเป็นของลิ้นของผู้ชายแต่ว่าเราก็สามารถลิ้นได้คือกันคือเราเคยลองเทื่อนึงแล้วตอนนี้คือไปลองก่อน มาสักพอเรา พอจีไม่โอ้ย
อืม
<laughs> งี้ไงงั้นที่บุกเข้ามา ตอนนี้คือเขาสิลองเบิกเนาะทุกคน แน่ อยู่ฟ้ามันก็ยังงานจะฟ้า มันอันนั้นบ่ค่อย อันนั้นดี สิลองใหม่เบิ่งวิธีพันก็คือพันแบบนี้ทุกคนพันพันจนกว่า สายอันนี้สิหมดเนาะ
ไม่ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้
บ่ว่าเอิ้นมักข้างบ่ภาษาอาข่าเอิ้นละชื่อโอ้ยช่อง <laughs> ละชื่อแม่นอุนซาแล้วก็นี่คือช่องเด้อทุกคน <laughs> ลองเบิ่ง เออละเจ้าแต่พอดี อายุอะไรแล้ว บ่ได้ ลองมาอีกเทื่อนึง เพราะว่าบ่บ่ เคยลิ้นตอนน้อยนะเคยลิ้นน้ำจูไอจูหมูเขาเนาะของผู้ชายนี่คือของลิ้นของผู้ชายเด้อแต่ว่าเขาอยากลองซื่อๆ บ่ได้ซื้อ เยอะเลยกันแนะนำ <laughs> มากันยังนี่
그분이 대한 거야.
อ่ะก็พอแล้ว
อืม
뭐가
เอ้ยตัวตัวตัว
ฮะ กูล่ะ
เงินเงินน้อยก็ยัง
กูล่ะกูแม่
อืมอืม
อ้าว
그냥.
นี่ได้หน่อยนึง เฮ้อ เบิ้งเขาเจ้าเนาะมีแบบนี้ทุกคน แต่ว่าของเขามัน <laughs> บ่ได้ โอเค ตอนนี้คือปล่อยให้เด็กน้อยเขาเจ้าลิ้นก่อนเฮาสิกลับเฮือนกันเนาะ มาถึงแล้วทุกคนมาฮอดเฮือนแล้วเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็เป็น เป็นคลิปบ้านๆเนาะที่แบบแนะนำเทศกาลอันนึงของชนเผ่าอาคาเนาะเทศกาลนี้มันจะมีแต่ปีนึงเทื่อเดียวเด้อทุกคนแล้วแล้วก็มันจะมีเทศกาลอื่นๆมีหลายเทศกาลเนาะแต่ว่า เฉพาะคีโอนซานี่ก็มีแต่เทื่อเดียวนี่เนาะทุกคนแล้วก็ ที่ถ้าใครมักแบบคลิปบ้านๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคนเพื่อบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง AKHA ZAMI เนาะเพราะว่าเฮาสิแนะนำวิธีการหรือว่าวัฒนธรรม ฮีตคองประเพณีของอาคาให้ทุกคนได้ชมเรื่อยๆเนาะทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน สบายดีบ๊ายบาย ละ